อ่าโกดทางเนาะ ต่ออีกดีวะผู้นั้นมันหดมันสำคัญอยู่เบื้องพุ่นพุ่น <laughs> ช่วยยังวะ ป้าพี่น้องเอ้ย ถนนโคตรฝุ่นเลย พวกแต่ขนาดตัดตัวนี้ออกจิ ตัดครึ่งนึง อ้าวมึงเฮ็ดยังไงนี่ โอ้เฮ็ดสปีกเกอร์วะ บ่ตัดนั่นนี่ก็ซีดเอาเลยดีสุดแหละ แค่ผงใส่รถก็อีกเนี่ย โอ้ยเนาะอะ รถจนบ่ขาดขั้นเลยนะ สบายดีพี่น้องเด้อ มาพอกับสองบ่ทิ้ง Channel คือเก่าพี่น้องมื้อนี้
ปีใหม่ทุกคน ปีใหม่วันที่หนึ่งนี่
<laughs> ปีใหม่
หมดทางคือเก่า
เพราะว่าไงไรอ้ายเลยหดทางเนาะพู้น โอ้ เพราะมื้อนี้ รถหลายแฮงทุกคนเลยพู้นต่อกันไปแถว อ้ายเฮาก็หดทางนะเพื่อจะบ่ให้มันไง พู้นรถ
มารีวิว
รถออกไป <laughs>
สร้างบ้านเก่า
ปวดโว้
นี่ขนาด
ไงขนาดทุกคนเอ้ย พอเขาไปตลาดน่ะเขาซื้อแนวมากินบุญ เป็นไงแห้งขนาดโอ้ คอยไปคอยมาไอ้เด้อทุกคนเด้อ ชาวบ้านบ่ไหวเลย <laughs> เบิร์นกะเป็นสองพันห้าเนาะทุกคนเนาะเป็นปีใหม่แหละ วันนี้มันที่สามสิบเอ็ด ทางยังคือเก่าแหล้วนี่หน้าตาคนฮดก็ยังคือเก่าว้า
สู้บางที่ถูกสู้
อ๋อ อ่าโกดทางเนาะ ต่ออีกดีวะผู้นั้นมันหดมันสำคัญอยู่เบื้องพุ่นพุ่น <laughs> ยี่พี่หนาเบื้องนี้นะพ่อจุย ตอนมันโคตรนะ เออ เอาเลยเลยเลยอย่าละ แคปไปแคปหน้าพวกซื้อ ฮะ โอ้รถหลายขนาดทุกคนเลย ไอ้ก็เฮาก็โฮดเนาะเพื่อบ่ให้มันไง คนเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่ทิ้งให้เด้อ เพื่อจะบ่ได้ จะจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งวิธีการชีวิต ไปซ้าย ไปซ้าย เสียโจเนาะ โอ้ยบ่ได้ที่สำคัญเบิ่งลุ่มมันจุยโฮดไปโฮดมา <laughs> ช่วยยังวะ โอ้รถหลายแห้งทุกคนเลย พออีกตัวถอนมันยาวๆหอยปูนนะ ว่าคือบ่ไหนวะ ก็จะบ่ให้มันไงนะทุกคนเนาะ ทดจนเปียกแล้วนะ โคตรได้นี่โคตรได้ <laughs> โอ้ยเนาะ ทางบ้านว่าทิ้งพี่น้อง มือเดียวเนาะเพอรถมันลายแห้งมือนี่ มือนก็บ่ได้หดดอก <laughs> รถมันเปียกไปเดี๋ยวมาให้อ้ายต่อทออีกหน่อยนี่ให้มันยาวๆออกมาตุ่ม คือบ่หมดก่อน คือเขาเลยวะ น้ำท่วมทางเข้าบ้านคอยพี่น้องนี่น้ำท่วมย่ำแรก อ่า เออ ข้าก็ไม่ได้ขี่ไงวะนี่วะ ข้าก็ไม่ได้ขี่ไงวะ รถร้ายขนาดนั้นทุกคนในทางบ้านข่อยเพราะว่าเป็นบอนที่ เขาเฮ็ดสวนกาแฟแล้วมันไล่ได้มันก็หลายเติบแน่บางคนเขาก็มีรถคู่คนคู่คัน คู่หลังคาเฮือ <laughs> เพื่อยังว่าเจอ <laughs> ป้าพี่น้องเอ้ย ถนนโคตรฝุ่นเลย โคตรแต่ขนาดตัดตัวนี้ออกกี่ ตัดเครื่องนึง อ้าวเฮ็ดยังไงเนี่ย โอ้เฮ็ดสปีกเกอร์วะ
อ้าวกูเห็นวะ
บ่ตัดนั่นนี่ก็ซีดเอาเลยดีที่สุดแหละ แค่ผงใส่รถเขาอีกเนี่ย โอ้ยเนาะฮะ เขาเปิดหน้ามึงคนเด้อ เบอร์แผนการเนาะ <laughs> พอมื้อนี้รถร้ายแห้งทุกคนเลย โอ้ว่าไง อ่าที่โท ทางโคตรง่ายเลยโอ้ยตายแล้วนี่
เด็กสู้
เออ โอ้โอ้ มาดมขี้ไงไว้จะหนีฮะ <laughs> โอ้ย ตายคักเลย นี่มันในกล่องได้ทุกคนเลยมันยังบ่ไงปานใดนี่ถ้าตัวจริงแค่ไง อันนี้เขาก็บ่ได้บูลลี่ว่าหยังไรเนาะมันเป็นตามความเป็นจริงเอา มีแต่ขี้ฝุ่น ตายเถอะ ป้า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 เขาเฮ็ดเอง
นี่ ปิดน้ำนะ ปิดน้ำนะ
ปิดน้ำอยู่ฟุ้ยนะฮันมันบ่แห้งฮะ ปวดรถร้ายขนาดพี่ดอกเอ้ย มื้อนี้รับเป็นแสนขั้นบ่รุดแต่มื้อนี้ ฮะ
อ้าวพอจะปิดยังน้ำอ่ะ
มื้อนี้อยากไปถ่ายบรรยากาศอยู่ตลาดดูทุกคนเลยเพราะคนมันหลายนะมื้อนี้นี่ มันเป็นยามบุญยามศีลทุกคนไปมากก็ระวังเลยเด้อระมัดระวังคอยไปคอยมาเนาะ เพื่อความปลอดภัย ไปนี้ไปย้ำไอ้โบโบ เพื่อนถูกวะ งานเนี่ยมาเจาะตอนนี้เนี่ยนิดหน่อยหน่อยเออคืออยู่น่ะ เปิดไปสักสี่ชั่วโมง โอ้รถร้ายขนาดพี่น้องเอ้ย อันที่ถ่ายเบิ้งเสร็จหน้าปกนี่
โอ้
ถ่ายเอาบ่ บอวิดีโอแหละให้มันเห็นเพียง เออให้มันเห็นเออ นะ <laughs> หัวหาย หัว
เด็กน้อยตาดำ
การแสดง ยังบ่ เอ้ยเนาะถ่ายตั้งแต่ให้ปวกเขาว่าเอ็นดูหลานคุณจัง ชื่อจังเวิงมีแต่ขี้หมูคนเอ้ย ว่า คนเป็นหวัดเป็นไอฮะ
ปล่อยดูสิ บ่แห้งว่ะ
โอ้ย เขา บีบเอาแล้วมันกลัวแห้งอันนั้นกลัว เออ <laughs> เปื้อนบ่เปื้อนเปื้อนเปื้อน ฮะ จะนอนก่อนจะนอนก่อน จะนอนจะนอนจะนอน ถนนโคตรฝุ่น เส้นทางบ้านเราก็จะประมาณนี้แหละทุกคน มัน รถหลายขนาดพวก รถจนบ่ขาดขั้นเลยนะ